มันจะเป็นแปลง แปลงหลายอย่าง
อืม
แปลง
พอปลานี่มันจะไก่นะทุกอย่างจะมาตอนตอน
อืมครับ
อันนั้นผักชีผักชีกำลังงาม
ต้นปีเนี่ยจะไฟไปแล้วก็ลวก
อืม
เดี๋ยวนี้มาเขา
ผักชีผักคะน้า
จะได้ใส่ปุ๋ยอย่างหรอแปลนเพื่อมันมักแล้วอย่างใส่อะจ้ะ
ครับ
ขายตัวแปลงพวกครับแปลงนี่มันกระดาษแปลงหรือเปล่า แปลง อันนี้กันนี่มันเปลี่ยนนี่
อันนี้คือที่ปลูกในบ้านนี่คือเอาไว้กินเองเนาะ
เจ้า
ครับ
เออ เจ้าก็เลยแปลงปลูกไว้ถ้าลูกสาวมาก็เก็บมากิน
เอา ตาก็ยายครับหยีเกียวพักนี่
เม็ดนักแต่น้ำนักนะ โอ้เจ้า แต่ก่อนเป็นไร่สีเหลืองประเดี๋ยวนี้มันไก่แล้วหรอเป็นสีขาว ข้างหน้าสีเสื้อลายงามขนาด
ถ้าเป็นคะน้านี่คะน้านี่เด้อคะน้านี่
ผักคะน้านี่ปลอดสารพิษแน่นอนเนาะ
มันสั้นสอบครับอ่ะ นอกฤดูครับใส่เพราะว่าใส่นอกฤดูครับเพราะมันจะออกเดินกระดักกระดานะครับถ้าสิ
อ๋อนอกฤดูเนาะ
ช่วงนี้มันใครมีเวลาไปใจใส่สวนก็ได้ปลูกผักไงแกงลาบ แกงลาบด้วยมือ ครับ เทศบาลเทศบาล
แล้วตอนนี้กำลังจักสานอยู่ก็ครับ กำลังแปลงอยู่ก็หรือว่า
สาร สารโดย
ทำเรียบร้อยละ
ทำโดยที่ทำแล้วก็แปลงท่อของลงที่ถังบ่อน้ำมันเขาอย่าง
บ่ ครับ
ต้องลากไปครับ
เคมีตัวเนาะที่ที่พักของเราเนี่ยมันก็บ่มีสารเคมี
ครับ ครับถ้าไม่ถ้าไม่มีบ่อพัก
เจือปนนี่ก็เป็นอาหารพืชเป็นอาหารดินเนาะ
ครับ อ่าครับ อันนี้ทำจากโอเชื้อปองที่เป็นแจกมาให้นะครับ ดูเศษลำไยลำไยที่มันปลูก
โดยโดยใช้เปลือกลำไย
เม็ดลำไยเลยส่วนลำไยครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อเขามีสวนลำไยแหมมันก็ครับ
ครับเราจะเอาผ่านสปริงเกอร์เข้าไปบ้านครับกระเป๋ากาแฟ แยกขยะ
มีการคัดแยกขยะเรียบร้อยเนาะ
อันนี้วัสดุเหลือใช้รถพ่วงรถพ่วงมันรุ่นเก่าละเลยมาทำมันต้องมาทำสารแล้วตัวมากระเป๋ามาดู
มาครับขอดูกระเป๋า
นี่แม่บ้าน ใบเตย ทำเป็นใบเตย สาร อันนี้มันสารเมินนะครับ
มีมีความ
แต่ว่าไปสารบ้านที่ไปซุ้มบ้านกำนันไป
มี
แปดคนกันบนนี่
ไปไปแข่งเทศบาลก็ได้ที่หนึ่งแล้วไปแข่งที่ศาลากลางก็ได้ที่หนึ่ง เพราะว่า
ทำกับข้าวเนาะ
เจ้า
ง่ายถ้าทำกับข้าวจ้างและมน
มันเป็นกล่องทิชชู่ ไอ้เดี๋ยวตาถือเนี่ยกล่องทิชชู่ มันทำเป็นกระเป๋า <laughs> ได้หลายๆอย่าง
อันนี้สะพายได้เลยอันนี้เป็นของวัยรุ่นสำหรับน้อง อันนี้เป็นของแม่บ้านวัยห้าสิบขึ้นไป มันก็ มันนี่เนาะเลยมาทำประดิษฐ์ทำเป็น เป็นในกันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนเลย ใส่แล้วมันหอมดีตลอด
อืม อ่าอ่า
แต่ของส่วนของผมที่สวนสองไร่ผมผมของผมพุ่นบานละ
อืม
ยึดพอเพียงนี่
ส่วนใหญ่จะมาตังบ้านลุกเนาะ
ถ้าเศรษฐกิจพอเพียงนี่สวนเกษตรนี่มาตั้งบ้านลุกไปหมดนะครับ
แม่นตังตังฟังบ้านน้องของลำพูน
อืมถ้าเปิดอันนี้ก็ เปิดมาขายให้แฟนตอนเย็นก็ลากมาขายให้แฟนแฟนจะเป็นคน ที่ว่ามันจะออกมาใส่น้ำแล้วอย่ามาเก็บเลยถ้าพูดมันไม่ได้เก็บ พูดมันเป็นดอก ไม่ได้เก็บ
ใช่แบบ มันเลื้อยตามต้นนี่กะเจ้าก็คือว่ามันเลื้อยตามต้นต้นผักปัง
บะเล บะบะบะเลย
อ๋อ
มาดอกมันจะใบใหญ่ไง ถ้ามันเลยนัก ดอกมันจะใบใหญ่ เพราะว่ามันจะสะสมอาหาร ปฏิมตีไปมันเลี้ยงอ่ะ เพราะว่าเขาดอกมันหนักเกินปะต้องอันนี้ก็ ต้นกล้วยนี่ก็ได้จากที่เป็นเพาะเนื้อเยื่อของศูนย์ ศูนย์จำขี้มดนะครับ
อ๋อ
ครับส่วนสองไร่ผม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 พุ่นบานละ
อืม
ดอกปุบานติดตีพอเพียงนี่
ส่วนใหญ่จะมาตังบ้านลุกเนาะ
ถ้าเศรษฐกิจพอเพียงนี่สวนเกษตรนี่มาตั้งบ้านลุกไปหมดนะครับ
แม่นตังตังฟังบ้านน้องของลำพูน
อืมถ้าเปิดอันนี้ก็ เปิดมาขายให้แฟนตอนเย็นก็ลากมาขายให้แฟนแฟนจะเป็นคน
ต้นพืช ปลูกต้นพืชในสวนลำไยตยเนาะ
ครับปลูกแซมเป็นสวนลำไยตัว วันนี้ก็ถ้าปลูกแซมนี่ก็
อ๋อ
ใช่แบบ มันเลื้อยตามต้นนี่กะเจ้าก็คือว่ามันเลื้อยตาม
อันนี้ก็ ต้นกล้วยนี่ก็ได้จากที่เป็นเพาะเนื้อเยื่อของถ้าเปิดอันนี้ก็ เปิดมาขายให้แฟนตอนเย็นก็ลากมาขายให้แฟนแฟนจะมาใส่น้ำแล้วอย่ามาเก็บเลยถ้าพูดมันไม่ได้เก็บ พูดมันเป็นดอก ไม่ได้เก็บ
ต้นพืช ปลูกต้นพืชในสวนลำไยตยเนาะ
ครับปลูกแซมเป็นสวนลำไยตัว วันนี้ก็ถ้าปลูกแซมนี่ก็ที่ที่สวนนี่ปลูกผักปังเพราะว่าถ้าไป
อ๋อ ครับ อืม
แปลงนี้ประวานพักมันบ่ได้นะครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าไป
อืม
แปลงนี้ประวานพักมันบ่ได้นะครับ เพราะว่าแรงคนนะครับ
หมอกปอให้พอดีคือเฮาเฮาทำเองเฮาบ่ได้จ้างใครเลยเนาะ
เอ อ มันได้จ้างขายอย่างครับ
ไม่มีไม่มีค่าจ้างแรงงานเนาะ
ไม่มีค่าจ้างครับ
เออๆทำสองคนเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็เก็บจากคุณแฟน ทำสองคนถ้าเก็บไปเรื่อยๆมันก็ถ้าปิ่นเกษตรกรถ้าไผ่ขยันครับ เนี่ยเนื้อที่เล็กๆน้อยๆแบบในบ้านเหมือนกันนะครับปลูกพืชผักสวนครัวอย่างตามแนวพระราชดำริได้ทุกอย่างเลยครับกินพอกินพอใจได้เลยครับ เราบ่ต้องไปซื้ออย่างกินประมาณกามตลาดอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
อย่างที่ในบ้านนะครับปลูกอย่างเงี้ย
อืม
ได้ครับ มันก็พอกินพอใจครับ